นี่นะครับ
อุ้ย
ปอก นี่จะปอกสูบนะครับวันนี้
ผมมีกับไอ้แจ๊ค
ปอกอักเสบ ปอกนะ อย่าสะดุ้งนะนั่งนั่งตรงๆนั่งตรงๆพี่ตี เออ มันต้องมีกระดาษแล้วแหละหมอ
เป็นก้อนเลยอ่ะ
กระดาษกระดาษกระดาษทิชชู่หน่อยกระดาษทิชชู่โน่นโน่นโน่นกระดาษทิชชู่ไหมคะ
กระดาษหน่อย กระดาษด้วย
ให้แม่ค้ามาช่วยด้วย
เพราะมันอักเสบไงแต่ปอกมันยังไม่ออก
ว่ามันรู้จริงไหม
มากครับ
เช้าเช้าก่อนก็แบบนี้แหละ
อืม
ขอเก้าอี้หน่อยนะเอาเลย
อยากอร่อยปะล่ะ
ไอ้แมวเอาไปไกลๆแล้วถ้วยเดี๋ยวก็เด็นใส่นะ
อยากอร่อยก็มานี่เนี่ยอยากอร่อยมันมาช่วยกันนี่
อือพี่อาสาดึงเสื้อหน่อย
คนไม่ได้เลยอ่ะ
โอเค
เออ ถูกต้องแล้วไง
ให้เยอะไอ้คนเนี่ยเอาให้คนอื่นบ้าง
นี่นะครับมันจะเป็นปอกอยู่
เนี่ย
แม่ค้าบอกสั่งให้น้อยก็บ่นให้เยอะก็บ่น
เอาให้คนอื่นเขากินทีหลังมั่ง
ไม่ใช่หรอกถ้วยมันเล็ก
แจ็คกระพริบไฟของอะไรฮะ
นี่เป็นไฮแจ็คไงชอบแบบเจ็บๆอ่ะ
กระพริบไฟของตัว
โอ้โห
เอาของอะไรมาใส่ก็ได้เดี๋ยวแปรงใส่ได้ไปซื้อได้เลยไปซื้อร้านเจ๊อะไรมาต่อได้เลย
จะให้ตาแมวเขาจะให้ตาแมวมากินอยู่เนี่ย
นั่นตรงนี้ก็ได้
เฮ้ย
เอาไปใส่ถ้วยเปล่า
อย่ามายุ่งกับผมนะครับความเสี่ยงมันสูงบอก
อุ้ย ของอะไรของยังวะ
ของอะไรก็ได้ไปซื้อร้านเจ๊
ยังมันค่อยๆเคี่ยอยู่
เอาแปรงใส่ได้เลย
มันเป็นผังผืดเนี่ยแข็ง
โอ้มีมังกรด้วย
อ๋อแข็งอ่ะ
มันเป็นผังผืด เป็นเยื่อไงมันติดอยู่
น้ำออกไปกูไปดูคนไหนก็ไม่รู้
เออแมว ฝากตังค์ให้มือเลยเนี่ย
จะมีอะไรหนีบ
สองร้อย
อือหือ เออดูหน่อยดูหน่อย
น่าจะออกแล้ว
ไปไหนดูหัว
หรอ
ออกแล้วออกแล้วปอกมันเฉย นี่แค่ปอกเยื่อมันนะ
ไม่ใช่สิวแล้วมันฝีแล้ว